ครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ก็จะมาทักทายพูดคุยสักนิดสักหน่อยนะครับ ขอให้สู้ๆ นะครับ พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะครับผม สู้ๆ นะครับ ปีนี้ฝนมันตกดีนะครับ พายุโนรูมันเข้ามานะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ขอให้สู้ๆ นะครับ ดูแล ขอให้ข้าราชการ ผู้ว่า นายอำเภอ ผู้ใหญ่กำนันนะครับ ดูแลลูกบ้านนะครับ คณะรัฐมนตรีทุกท่านทุกคน รองรักษาการนายกนะครับ ดูแลพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะครับผม ก็ขอให้สู้ๆ นะครับ จะมาร้องเพลงสักนิดสักหน่อยนะครับ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งปล่อยฝนแล้งก็ยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่นี้ขึ้นลนบนหลังคา น้ำตาคลอไหลสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง เหมือนเสียงพายุก้อง เหมือนมัจจุราชบ่น น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะพี่เจ็บความยากจน เหมือนคนจนนี้สิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่โคราชบ้านฉัน เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ล่ม ไร่แตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวเลยนะแก้วตา น้ำท่วม พี่ผิดหวังชอกช้ำ พี่คิดเช้าค่ำ ปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนไม่อาวรณ์ถึงพี่ทุกครา ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย ครับ ขอให้สู้ๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษานะครับ ขับรถก็ขอให้ระวังคน ข้ามถนนก็ขอให้ระวังรถนะครับ ขับรถอย่าประมาทนะครับ ถนนมันลื่น ฝนตก พายุเข้านะครับ สู้ๆ นะครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผม